สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านวันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมกับช่องวัตถุมงคลสี่ทิศนะครับวันนี้พบกันเป็น อี พี ที่ห้าสิบเก้านะครับเนาะวันนี้ผมได้นำพระเครื่องแล้วก็เครื่องรางนะครับผมมาแบ่งปันพี่ๆกันทั้งหมดยี่สิบห้า รายการนะครับผมพระสวยๆเครื่องรางสวยๆนะครับผมราคาแบ่งปันนะครับหากดูแล้วชอบใจหรือว่าสนใจอยากเช่าบูชานะครับผมก็สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับผมใน ไลน์ แอด หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับหรือว่าจะโทรหาผมในสายตรงก็ได้นะครับผมในเบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก ก็ได้เหมือนกันนะครับมาเริ่มกันที่รายการแรกเลยนะครับในรายการแรกจะเป็นเหรียญหลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัยนะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆลองดูลองชมกันก่อนได้นะครับสำหรับรายการที่หนึ่งนี้นะครับผมผมขอเปิดในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมห้าร้อยบาทจะส่งฟรีนะครับเนาะเปิดในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมห้าร้อยบาทจะส่งฟรีนะครับพี่ๆท่านใดชมแล้วชอบใจก็สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับผมนี่จะเป็นรายการที่หนึ่งนะครับต่อมานะผมเป็นรายการที่สองนะครับผมในรายการที่สองจะเป็นพระสมเด็จนะครับผมพระสมเด็จสวยๆเก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับมวลสารเดิมๆเลยนะครับหากพี่ๆชมแล้วชอบใจก็สามารถติดต่อสอบถามขอภาพเพิ่มเติมกันได้นะครับผมใน ไลน์ แอด หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับสำหรับรายการที่สองนี้นะครับผมพระสมเด็จนะครับผมขอเปิดในราคาแบ่งปันนะครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาทจะส่งฟรีนะครับเนาะเปิดในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาทจะส่งฟรีนะครับพี่ๆลองดูลองชมกันก่อนได้เลยนะครับหากชมแล้วชอบใจก็สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับผมใน ไลน์ แอดตรงด้านล่างนี้นะครับหรือว่าจะเป็นสแกน คิว อาร์ Code มาก็ได้นะครับเนาะนี่นะผมเป็นรายการที่สองนะครับต่อมานะผมเป็นรายการที่สามนะครับผมในรายการที่สามจะเป็นพระสมเด็จหยกนะครับผมสมเด็จหยกเขียวมรกตนะครับหรือว่าพระสมเด็จวังหน้านั่นเองนะครับผมก็จะมีแผ่นทองแปะแบบนี้หนึ่งแผ่นนะครับผมปีสองห้าศูนย์หนึ่งนะครับผมถ้าผมจำไม่ผิดนะครับผม นี่นะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ สำหรับรายการที่สามนี้นะครับผมพระสมเด็จหยกนะครับผมขอเปิดในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมราคาแบ่งปันเลยนะครับผมห้าร้อยบาทจะส่งฟรีนะครับเนาะเปิดในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมห้าร้อยบาทจะส่งฟรีนะครับหากมีเสียงรบกวนประการใดนะผมผมขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับเนาะต่อมานะผมเป็นรายการที่สี่นะครับผมในรายการที่สี่จะเป็น หลวงปู่รอดวัดบางน้ำวนนะครับผมเหรียญหล่อโบราณหลวงปู่รอดวัดบางน้ำวนนะครับผมสวยๆแบบนี้เลยนะครับสำหรับรายการที่สี่นี้นะครับผมขอเปิดในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมเจ็ดร้อยบาทจะส่งฟรีนะครับเนาะเปิดในราคาแบ่งปันเลยนะครับเจ็ดร้อยบาทจะส่งฟรีนะครับพี่ๆท่านใดชมและชอบใจก็สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับผมพระสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมในราคาแบ่งปันแบบนี้นะครับผมพี่ๆไม่ควรพลาดนะครับพี่ๆท่านใดทักมาก่อนก็มีสิทธิ์ก่อนนะครับผมนี่นะครับสวยมากเลยนะครับเนาะ รับประกันเลยนะครับพี่ๆจะได้รับพระตรงตามในคลิปวิดีโอนี้แน่นอนนะครับผมต่อมานะผมเป็นรายการที่สามนะครับผมในรายการที่สามนี่เป็นเหรียญพระพรหมนะครับผมเหรียญพระพรหมวัดช่องแคนะครับนี่นะครับผมพี่ๆลองดูกันก่อนได้เลยนะครับผมปีสองห้าศูนย์เจ็ดนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับลองพิจารณากันดูก่อนได้ครับผมสำหรับรายการที่ห้านี้นะครับผมขอเปิดในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมเจ็ดร้อยห้าสิบบาทจะส่งฟรีนะครับเนาะเปิดในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมเจ็ดร้อยห้าสิบบาทจะส่งฟรีนะครับต่อมานะผมเป็นรายการที่หกนะครับในรายการที่หกนี่เป็นหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับอันนี้เป็นหลังหนังสือนะครับเนาะเป็นพิมพ์หลังหนังสือนะครับสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับสำหรับรายการที่หกนี้นะครับผมผมขอเปิดในราคาแบ่งปันเลยนะครับห้าร้อยห้าสิบบาทจะส่งฟรีนะครับเนาะเปิดในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมห้าร้อยห้าสิบบาทจะส่งฟรีนะครับลองดูลองชมกันก่อนได้นะครับผมนี่นะครับ ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านนะครับผมที่ยังติดตามทางช่องวัตถุมงคลสี่ทิศนี้โดยเสมอมานะครับจนตอนนี้เดินทางมาใน อี พี ที่ห้าสิบเก้าแล้วครับเนาะ ก็จะครบ อี พี ที่หกสิบในเร็วๆนี้นะครับเดี๋ยวฝากพี่ๆติดตามกันด้วยนะครับผมขอบพระคุณมากๆนะครับต่อมานะผมเป็นรายการที่เจ็ดนะครับผมในรายการที่เจ็ดนี้จะเป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่ออ่วมวัดไซนะครับผมจังหวัดสมุทรปราการนะครับสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับเนาะลองดูลองชมกันดูก่อนได้นะครับสำหรับรายการที่เจ็ดนี้นะครับผมขอเปิดในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมเปิดในราคาแบ่งปันเลยนะครับเจ็ดร้อยบาทจะส่งฟรีนะครับผมเปิดในราคานี้เลยนะครับเจ็ดร้อยบาทจะส่งฟรีนะครับจะส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับรับประกันเลยนะครับพี่ๆจะได้รับพระตรงตามในคลิปวิดีโอนี้แน่นอนเลยนะครับผมต่อมานะครับผมเป็นรายการที่เจ็ดนะครับในรายการที่เจ็ดนี่เป็นกะลาแกะนะครับผมกะลาแกะหลวงพ่อน้อยวัดศรีสะทองนะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับเนาะนี่นะครับผมสำหรับรายการที่แปดนะครับในรายการที่แปดนี้นะครับผมขอเปิดในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมเปิดที่เก้าร้อยบาทจะส่งฟรีนะครับเนาะเปิดในราคาแบ่งปันเลยนะครับเก้าร้อยบาทจะส่งฟรีนะครับลองดูลองชมกันก่อนได้นะครับผมมีภาพเพิ่มเติมให้ชมทุกรายการเลยนะครับพี่ๆสามารถทักมาขอดูภาพเพิ่มเติมกันได้นะครับผมใน ไลน์ แอด หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับหรือว่าจะโทรหาผมก็ได้นะครับผมในสายตรงนะครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก ก็ได้เหมือนกันนะครับต่อมานะผมเป็นรายการที่เก้านะครับในรายการที่เก้าจะเป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับอยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับเนาะนี่นะครับอยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับเป็นเลี่ยมพร้อมใช้เลยนะครับเหรียญหลวงพ่อเกษมปีสองห้าหนึ่งแปดนะครับสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับอยู่ในเลี่ยมพร้อมใช้แบบนี้นะครับในรายการที่เก้านี้นะครับผมขอเปิดในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมห้าร้อยบาทจะส่งฟรีนะครับเนาะเปิดในราคาแบ่งปันเลยนะครับห้าร้อยบาทจะส่งฟรีนะครับลองดูลองชมกันก่อนได้นะครับหากชมแล้วชอบใจก็สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับเนาะนี่นะครับผมสวยๆเดิมๆทุกรายการเลยนะครับลองพิจารณาลองดูลองชมกันดูก่อนได้นะครับพี่ๆท่านใดตาไวนะผมก็จะได้ของดีไปนะครับนี่นะครับผมทุกรายการนะผมผมจะลงกล้องให้พี่ๆดูแบบนี้เลยนะครับเนาะเพื่อให้พี่ๆดูตำหนิดูลักษณะของพระนะครับผมว่ามีความเก่าความเดิมหรือว่าเข้าตาพี่ๆหรือไม่นะครับผมหากพี่ๆชอบใจก็สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับต่อมานะครับผมเป็นรายการที่สิบนะครับในรายการที่สิบนี้เนี่ยผมจะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับผมเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐอยู่ในกรอบโบราณแบบนี้เลยนะครับเนาะนี่นะครับผมเป็นเลี่ยมเปิดผิวนะครับนี่นะครับผมสภาพแบบนี้เลยนะครับผมสภาพเดิมๆแบบใช้งานเลยนะครับไม่ได้เลี่ยมเก็บไว้อะไรนะครับเนาะเป็นเลี่ยมเปิดผิวนะครับ นี่นะครับเป็นรายการที่สิบนะครับสำหรับรายการที่สิบนี้นะครับผมขอเปิดในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมห้าร้อยห้าสิบ บาทจะส่งฟรีนะครับเนาะเปิดในราคาแบ่งปันเลยนะครับห้าร้อยห้าสิบ บาทจะส่งฟรีนะครับพี่ๆในสายหลวงพ่อแดงนะครับลองพิจารณาลองดูลองชมเหรียญนี้กันก่อนได้นะครับอันนี้จะเป็นไฮไลท์ของ อี พี นี้นะครับจะเป็นพระเลี่ยมทองนะครับเนื่องจากผมได้ไปขอเช่าบูชาจากข้าราชการเก่าท่านหนึ่งที่ผมได้รู้จักท่านมานะครับท่านก็ยอมแบ่งปันมาให้ผมทั้งหมดสี่รายการนะครับซึ่งรายการที่สิบเอ็ดนี้นะครับผมจะเป็นพระพุทธชินราชพิมพ์อินโดจีนนะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับจะอยู่ในเลี่ยมทองคำแบบนี้เลยนะครับเนาะพระบ้านนี้นะครับแกเก็บไว้อย่างดีมากเลยนะครับเลี่ยมทองคำแล้วก็เก็บไว้เลยนะครับสำหรับรายการที่สิบเอ็ดนี้นะครับผมพระพุทธชินราชพิมพ์อินโดจีนนี้นะครับผมขอเปิดในราคาแบ่งปันเลยนะครับผม หนึ่งหมื่นสามพัน บาทจะส่งฟรีนะครับเนาะเปิดในราคาแบ่งปันเลยนะครับผม หนึ่งหมื่นสามพัน บาทจะส่งฟรีนะครับสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมไม่อยากให้พี่ๆพลาดนะครับเนาะนี่นะครับผมสำหรับรายการที่สิบเอ็ดนี้นะครับผมพระพุทธชินราชพิมพ์อินโดจีนนะครับผมนี่นะครับสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับเนาะ สวยมากเลยนะผมในรายการนี้นะครับ นี่ครับผมจะเป็นเลี่ยมทองยกซุ้มหัวสิงแบบนี้เลยนะครับพร้อมขึ้นคอห้อยบูชาเลยนะครับเนาะสำหรับรายการที่สิบเอ็ดนี้นะครับต่อมานะครับผมเป็นรายการที่สิบสองนะครับในรายการที่สิบสองนี้นะครับผมจะเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะครับผมเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับผมเนื้อเงินนะครับพศสองสี่หกเจ็ดนะครับเนาะสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับจะอยู่ในเลี่ยมทองคำแบบนี้เลยนะครับเนาะอย่างที่ผมเกริ่นไปก่อนหน้านี้นะครับพระบ้านนี้แกเก็บสวยทุกองค์เลยนะครับพี่ๆลองดูลองชมลองพิจารณากันดูก่อนได้นะครับผมสำหรับรายการที่สิบสองนี้นะครับเหรียญปู่เอี่ยมวัดหนังเนื้อเงินนี้นะครับผมขอเปิดในราคาแบ่งปันเลยนะครับผม หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทจะส่งฟรีนะครับเนาะเปิดในราคาแบ่งปันเลยนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทจะส่งฟรีนะครับพี่ๆท่านใดสนใจหรือว่าพี่ๆท่านใดชอบนะครับผมสามารถติดต่อสอบถามมาคุยกันก่อนได้นะผมในราคานี้สามารถคุยกันได้นะครับผมไม่มีปัญหานะครับหากพี่ๆชอบใจจริงๆผมยินดีแบ่งปันให้ได้นะครับในรายการถัดมานะครับจะเป็นรายการที่ สิบสามนะครับผมในรายการที่สิบสามจะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะครับรุ่นสร้างบารมีปีสองห้าหนึ่งเก้านะครับผมเนื้อทองแดงรมดำนะครับเนาะนี่นะครับผมจะอยู่ในเลี่ยมทองคำแบบนี้เลยนะครับสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพระบ้านนี้เก็บสวยทุกองค์เลยนะครับพี่ๆลองดูลองชมก่อนได้นะครับผมรอยจานเดิมๆนะครับผมทองสวยๆนะครับสำหรับเหรียญนี้นะผมเหรียญหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะครับรุ่นสร้างบารมีปีสองห้าหนึ่งเก้านะครับในรายการนี้นะครับผมขอเปิดในราคาแบ่งปันเลยนะครับผม หนึ่งหมื่น บาทจะส่งฟรีนะครับเนาะเปิดในราคาแบ่งปันเลยนะครับผม หนึ่งหมื่น บาทจะส่งฟรีนะครับลองดูลองชมให้ชอบใจกันดูก่อนได้นะครับผมสามารถทักมาสอบถามขอดูภาพเพิ่มเติมกันได้นะครับหากพี่ๆท่านใดสนใจจริงๆนะครับสามารถคุยกันก่อนได้นะครับผมสามารถโทรมาหาผมได้เลยนะครับเบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก นะครับหรือว่าจะไลน์มาหาผมก็ได้นะครับผมใน ไลน์ แอด หนึ่ง เจ็ด สี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับต่อมานะครับผมเป็นรายการที่สิบสี่นะครับในรายการที่สิบสี่จะเป็นพระสมเด็จพิมพ์ปกโพนะครับผมจะอยู่ในเลี่ยมทองคำแบบนี้เลยนะครับเนาะสำหรับรายการที่สิบสี่นี้นะครับพระสมเด็จพิมพ์ปกโพ เลี่ยมทองคำแบบนี้เลยนะครับผมขอเปิดในราคาแบ่งปันเลยนะครับผม หนึ่งหมื่นสามพัน บาทจะส่งฟรีนะครับเนาะเปิดในราคาแบ่งปันเลยนะครับผม หนึ่งหมื่นสามพัน บาทจะส่งฟรีนะครับ พี่ๆท่านที่ชอบหรือว่าสนใจนะครับผมสามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับพอค้าคุยง่ายนะครับผมพี่ๆอยากสอบถามตรงไหนเพิ่มเติมหรือว่าอยากต่อรองราคานะครับก็สามารถทักมาคุยมาชมกันดูก่อนได้นะครับผมผมยินดีคุยกับพี่ๆทุกท่านเลยนะครับผมไม่มีปัญหานะครับทักมากันได้เลยนะครับผมนี่นะครับสำหรับรายการที่สิบสี่นี้นะครับเนาะพระสมเด็จพิมพ์ปกโพนะครับผมอยู่ในเลี่ยมทองคำสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมพระบ้านนี้เก็บสวยทุกรายการเลยนะครับในรายการถัดมานะครับผมเป็นรายการที่สิบห้านะครับขออภัยด้วยนะครับในรายการที่สิบห้านี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะครับผมจะอยู่ในเลี่ยมโบราณแบบนี้เลยนะครับผมเลี่ยมกรอบพลาสติกแบบนี้เลยนะครับเนาะสำหรับรายการที่สิบห้านี้นะครับผมขอเปิดในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมห้าร้อยบาทจะส่งฟรีนะครับเนาะเปิดในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมห้าร้อยบาทจะส่งฟรีนะครับสำหรับเหรียญหลวงพ่อทวดนะครับผมวัดช้างให้นะครับผมรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์นะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับอยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับเนาะเป็นเลี่ยมเปิดผิวแบบโบราณเลยนะครับต่อมานะครับผมเป็นรายการที่สิบหกแล้วนะครับในรายการที่สิบหกนี้จะเป็นกะลาแกะนะครับผมกะลาแกะราหูอมจันทร์นะครับซึ่งรายการนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นของหลวงพ่อน้อยวัดศรีสาทองหรือเปล่านะครับผมหากผิดพลาดประการใดผมขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับเนาะสำหรับรายการที่สิบหกนี้นะครับผมกะลาแกะราหูอมจันทร์นี้นะครับผมขอเปิดในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมหกร้อยบาทจะส่งฟรีนะครับเนาะเปิดในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมหกร้อยบาทจะส่งฟรีนะครับจะอยู่ในเลี่ยมพร้อมใช้แบบนี้เลยนะครับผมพร้อมขึ้นคอห้อยบูชาเลยนะครับ ในรายการถัดมานะครับผมเป็นรายการที่สิบเจ็ดนะครับในรายการที่สิบเจ็ดที่เป็นพระยอดธงนะครับผมพระยอดธงพิมพ์เล็กนะครับสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมนี่นะครับลองพิจารณาลองดูลองชมกันก่อนได้นะครับสำหรับรายการที่สิบเจ็ดนี้นะครับพระยอดธงนี้นะครับเนาะผมขอเปิดในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมห้าร้อยห้าสิบบาทจะส่งฟรีนะครับเปิดในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมห้าร้อยห้าสิบบาทจะส่งฟรีนะครับพี่ๆลองดูลองชมกันก่อนได้นะครับหากสนใจรายการใดหรือว่าสนใจในรายการ อี พี ก่อนหน้านี้นะครับก็สามารถทักมาสอบถามกันใน ไลน์ แอด หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว กันได้นะครับหรือว่าจะโทรหาผมก็ได้นะครับผมในสายตรงนะครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก นะครับในรายการถัดมานะผมเป็นรายการที่สิบแปดนะครับในรายการที่สิบแปดนี้จะเป็นเขี้ยวเสือหลวงพ่อปานนะครับผมเขี้ยวเสือหลวงพ่อปานหรือว่าเครื่องรางหลวงพ่อปานนั่นเองนะครับสำหรับรายการที่สิบแปดนี้นะครับผมขอเปิดในราคาแบ่งปันเลยนะครับเนาะในราคาแบ่งปันเลยนะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทจะส่งฟรีนะครับเปิดในราคาแบ่งปันเลยนะครับ ห หนึ่งพันสองร้อย บาทจะส่งฟรีนะครับเนาะพี่ๆท่านใดสนใจนะผมก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาขอดูภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้นะครับแต่ในวิดีโอนี้ผมก็จะลงกล้องให้ดูทุกมุมแล้วนะครับเนาะเพื่อให้พี่ๆได้พิจารณากันดูก่อนได้นะครับหากมีเสียงรบกวนนะครับผมผมขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับเนาะ นี่นะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับในรายการถัดมานะครับผมเป็นรายการที่สิบเก้านะครับผมในรายการที่สิบเก้านี่เป็นเครื่องรางนะผมเคียวเสือเหมือนกันนะครับนี่นะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับเนาะพี่ๆลองดูลองชมกันก่อนได้นะครับสำหรับรายการที่สิบเก้านี้นะครับผมเคียวเสือนี้นะครับผมขอเปิดในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมเท่ากับรายการก่อนหน้านี้เลยนะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทจะส่งฟรีนะครับเนาะเปิดในราคาแบ่งปันเลยนะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทจะส่งฟรีนะครับลองดูลองชมก่อนได้นะครับหากสนใจจริงๆก็สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับผมสำหรับเขี้ยวเสือในรายการที่สิบเก้านี้นะครับเนาะเขี้ยวเสือหลวงพ่อปานนี่นะครับผมสวยๆแบบนี้เลยนะครับทุกรายการนะครับผมจะส่งฟรีนะครับผมไม่มีค่าจัดส่งเพิ่มเติมนะครับเนาะมีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับ นี่นะครับผม สวยๆเดิมๆเลยนะครับผมในรายการถัดมานะผมก็จะเป็นเขี้ยวเสือหลวงพ่อปานเหมือนกันนะครับบ้านนี้แกชอบสะสมเครื่องรางเหมือนกันนะผมเครื่องรางหลวงพ่อปานนะครับนี่นะครับสำหรับรายการที่ยี่สิบนี้นะครับผมเขี้ยวเสือหลวงพ่อปานนี้นะครับผมขอเปิดในราคาแบ่งปันเลยนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทจะส่งฟรีนะครับเนาะเปิดในราคาแบ่งปันเลยนะครับผม หนึ่งพันห้าร้อย บาทจะส่งฟรีนะครับพี่ๆลองดูลองชมให้ชอบใจกันก่อนได้นะครับหากชมแล้วชอบใจก็สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับเนาะนี่นะครับผมผมมีภาพเพิ่มเติมให้ชมนะครับแต่อย่างไรในวิดีโอนี้ผมลงกล้องให้ดูนะครับก็จะมีความชัดมากกว่าในภาพนะครับผมแต่ภาพเพื่อให้พี่ๆได้ดูส่วนต่างๆเพิ่มเติมเท่านั้นเองนะครับผมนี่นะครับ ลองพิจารณาลองดูลองชมกันก่อนได้นะครับผมสำหรับรายการที่ยี่สิบนี้นะครับเนาะเคียวเสือหลวงพ่อปานนะครับในรายการถัดมานะผมก็จะเป็น เครื่องรางเหมือนกันนะครับแต่อันนี้จะเป็นหนุมานนะผมหนุมานงาแกะนะครับผมหลวงพ่อศูนย์วัดสารากุลนะครับสำหรับรายการที่ยี่สิบเอ็ดนี้นะครับเนาะหนุมานงาแกะหลวงพ่อศูนย์วัดสารากุลนะครับในรายการนี้นะครับผมขอเปิดในราคาแบ่งปันเลยนะครับผม หนึ่งพันแปดร้อย บาทจะส่งฟรีนะครับเนาะเปิดในราคาแบ่งปันเลยนะครับผม หนึ่งพันแปดร้อย บาทจะส่งฟรีนะครับ หนุมานงาแกะหายากมากเลยนะครับผมนี่นะครับพี่ๆลองดูลองชมให้ชอบใจกันก่อนได้นะครับหากชอบใจจริงๆก็สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับเนาะ สวยๆเดิมๆแบบนี้หายากมากนะครับ นี่นะครับลองพิจารณากันดูได้เลยนะครับหากสนใจจริงๆก็สามารถทักมาคุยได้นะครับใน ไลน์ แอด หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับหรือว่าจะโทรหาผมก็ได้นะครับผมในเบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก นะครับตอนนี้ก็จะเหลือทั้งหมดอีกสี่รายการนะครับต่อมานะผมเป็นรายการที่ยี่สิบสองนะครับผมในรายการที่ยี่สิบสองจะเป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับผมพิมพ์จัมโบ้สองนะครับผมเนื้อผงใบลานนี่นะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับผมพิมพ์จัมโบ้นี่นะครับผมพี่ๆลองดูลองชมกันก่อนได้นะครับสำหรับรายการที่ยี่สิบสองนี้นะครับเนาะผมขอเปิดในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมหกร้อยบาทจะส่งฟรีนะครับเปิดในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมหกร้อยบาทจะส่งฟรีนะครับผมนี่นะครับ สวยมากเลยนะครับเนาะพระปิดตาหลวงปู่โตวัดประดู่ชิมพีนะครับพิมพ์จัมโบ้สองเนื้อผงใบลานนะครับผมสภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆท่านใดสายหลวงปู่โตนะครับผมไม่ควรพลาดเลยนะครับผมในรายการนี้นะครับลองพิจารณาลองดูลองชมกันก่อนได้นะครับหากชอบใจก็สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับเนาะในรายการถัดมานะผมเป็นรายการที่ ยี่สิบสาม นะครับรายการที่ ยี่สิบสาม นี้จะเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะครับผมเหรียญหลวงปู่ทิมนะครับสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับเนาะสำหรับรายการที่ ยี่สิบสาม นี้นะครับผมขอเปิดในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมห้าร้อยบาทจะส่งฟรีนะครับเนาะเปิดในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมห้าร้อยบาทจะส่งฟรีนะครับนี่นะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆลองพิจารณากันดูได้เลยนะครับเนาะหากชอบใจก็สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับผมสำหรับเหรียญหลวงปู่ทิมนะครับผม อันนี้จะเป็นรุ่นเอ่อผมไม่แน่ใจอรหันต์หรือเปล่านะครับผมถ้าหากผิดพลาดประการใดผมขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับเนาะสำหรับรายการถัดมานะครับผมในรายการที่ ยี่สิบสี่ นี้นะครับ ในรายการที่ ยี่สิบสี่ นี้จะเป็นเหรียญหลวงปู่ศรีนะครับผมเหรียญหลวงปู่ศรีนะครับผม สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับเนาะนี่นะครับ หน้าหลวงพ่อคมชัดลึกแบบนี้เลยนะครับผม เหรียญหลวงปู่ศรีนะครับผมในรายการที่ ยี่สิบสี่ นี้นะครับผมผมขอเปิดในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมห้าร้อยบาทจะส่งฟรีนะครับเนาะเปิดในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมห้าร้อยบาทจะส่งฟรีนะครับสำหรับเหรียญหลวงปู่ศรีวัดเขาถ้ำบุญนาคจังหวัดนครสวรรค์นะครับผมปี สองห้าหนึ่งแปด นะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับลองดูลองชมกันก่อนได้นะครับหากชอบใจก็สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับผมมาขอภาพเพิ่มเติมชมได้เลยนะครับผมใน ไลน์แอดตรงด้านล่างนี้นะครับเนาะในรายการสุดท้ายของวันนี้นะผมใน อี พี ที่ ห้าสิบเก้า นี้จะเป็นรายการที่ ยี่สิบห้า นะครับจะเป็นเหรียญหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับเนาะนี่นะครับผมสำหรับรายการที่ ยี่สิบห้า นี้นะครับเหรียญหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านี้นะครับผมผมขอเปิดในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมห้าร้อยบาทจะส่งฟรีนะครับเนาะเปิดในราคาแบ่งปันเลยนะครับห้าร้อยบาทจะส่งฟรีนะครับผมสภาพเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ อันนี้จะอยู่ในเลี่ยมเปิดผิวนะครับเนาะนี่นะครับผม สวยมากเลยนะครับผมหากพี่ๆท่านใดชอบความเก่าความเดิมนะครับผมในรายการที่ ยี่สิบห้า นี้ลองพิจารณากันดูได้นะครับสามารถทักมาขอดูว่าเพิ่มเติมกันได้นะครับเนาะนี่นะครับผมเป็นรายการสุดท้ายของใน อี พี ที่ ห้าสิบเก้า นี้นะครับผมสวยมากเลยนะครับผมในรายการนี้นะครับหากพี่ๆท่านใดสนใจเช่าบูชานะครับผมสามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับผมใน ไลน์ แอดนะครับ หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับหรือว่าจะโทรหาผมในเบอร์สายตรงก็ได้นะครับเบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก ก็ได้เหมือนกันนะครับหรือจะเป็นสแกน คิว อาร์ Code ตรงด้านล่างนี้ก็ได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมทางช่องวัตถุมงคลต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับผมสวัสดีครับ